นี่คือโอกาสเดียวเราต้องคว้ามันเราต้องการของโลกต้องการมันเพื่อหยุดสิ่งที่กำลังจะมาและเด็กคนนี้คือคนเดียวที่มันสื่อสารด้วย เขามีความผูกพันกันเธอไม่มีที่จะไปเพราะงั้นฉันสัญญาจะปกป้องเธอ,อฉันว่าในทํานองเดียวกันคองก็ทําแบบนั้น Kau adalah ini Ini adalah sejarah antara ก็สิน้าออกมาไลา่ทำร้ายผู้คนเราไม่รู้เหตุผนลนมันมีบางอย่างที่เรามองไม่เห็นไปกระตุ้นมันฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันตำนานเป็นเรื่องจริง <Yeah. Yeah. S 2> เคยเกิดสงครามและพวกมันคือผู้อยู่รอดหนึ่งเดียวที่จะใครจะก้มหัวให้ใครก็ยืนหยัดคงไม่เคยก้มหัวให้ใคร อดสินล่าปะทะคงในโรงภาพยนตร์